สวัสดีทุกคน มาต่อกันกับ Deadly Stillness Part 2 เราผ่านด่านแรกไปแล้ว อันนี้ด่านที่2 เป็นด่าน Hard มันก็ยากกันเนาะ ดูว่าเราจะรอดไหม เฮ้ย ตกใจหมด โอ้โห หัวใจกูจะวาย หาเอ้ย อุ้ย มันมี quest ด้วย ต้องฆ่ามันได้48ตัว โอ้ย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  บ้าเอ้ย ตกใจหมด เดี๋ยวเข้าไปข้างในบ้านนะ เฮ้ย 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 บ้าเอ้ย เจ็บ ว้าย มันมีอยู่เปล่าวะ เอา ต้องหาลวงเลยเด้อพวกเรา <laughs> เก็บลูกปืนเนี่ย โอ้ยกูระแวงหลังจริงๆเลยว่ะ อุ้ยมันมาแล้ว อุ้ยมันมาอีกแล้ว นานไง What the fuck เอ้ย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  อุ้ยตายยากเถอะวะ เอ้ยเอ้ย เอื้อ โอ้ย ฮู้ จะตายแล้ว โอ้โห โอ้ยเลือดเหลือนิดเดียวพวกเรารอดยากแล้ว มันน่าจะมีแบบยาหงยาฮิวให้บ้างเนาะ แล้ววะ มาแล้ว หาย อู้ โอ้ ลูกปืนเหลือ59เราต้องยิงมันอีกบานเลยเนี่ย แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะพวกเรา โอ้ วิ่งไวจริงเป็นซอมบี้ที่วิ่งเร็วมาก มันมาแล้ว โอ้ย เลือดเหลือจริงหนึ่ง เอานะถ้าใครชอบแนวนี้ก็ลองมาเล่นดูนะ Deadlystillness สนุกสนานมาก โอ้ได้ยินเสียงมันแล้วหลอนจังวะ ยาหงยาฮิวก็ไม่มี สู้ตายเลยเนาะพวกเรา นั่นกูว่าแล้วเรียบร้อย โอเค <laughs> เอาโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย